ความเดิมจากตอนที่แล้ว จากความเสียหายที่ดาวพฤหัสเคยก่อไว้ เนื่องจากเขาได้ย้ายวงโคจรของตัวเอง หลังจากนั้นมาก็ได้กำเนิดดาวเคราะห์หินยุคใหม่ขึ้น
ถึงดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ นี่คือข้อความจากดวงอาทิตย์ที่อยากจะแนะนำดาวเคราะห์หินที่ก่อร่างอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้งั้นพวกนายช่วยแนะนำตัวเองกันหน่อยสิ
ไงเพื่อนเพื่อนชื่อของฉันคือดาวพุธ
ชื่อของฉันคือวีนัส
สวัสดีวัตถุอวกาศในระบบสุริยะทุกท่าน ฉันมีชื่อว่าเทอา ฉันยินดีมากๆที่จะได้รู้จักทุกดาว ทั้งดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์แก๊ส หรือจะเป็นดาวดวงยักษ์ <laughs> แล้วสิ่งที่ฉันชอบทำเป็นงานอดิเรกก็
เชิญฟังทางนี้ก่อนฉันโลกจะเรียกว่าโปโตก็ได้
ขอโทษนะ ฉันยังพูดไม่จบ
ไม่เธอจบแล้วดวงอาทิตย์ให้แนะนำแค่ชื่อไม่ใช่เล่าเรื่องของตัวเองหมด
ฉันยังไม่ทันเล่าเรื่องตัวเองเลยนะ ฉันแค่ต้องนอบน้อม ไม่รู้เหรอว่าความประทับใจแรกมันสำคัญนะ
อ๋อรู้สิเขาบอกนะว่าเธอทำตัวเองนะ
ส่วนฉัน เอ่อ ฉันดาวอังคาร ใช่
ก่อนอื่นก็ละลายพฤติกรรมกันก่อนแต่จะเคลื่อนตัวไปไหนก็ให้ระวังตัวดีๆไว้ด้วยฉันคิดแผนใหญ่เอาไว้แล้วและจะไม่ให้พวกนายทำอะไรให้ตัวเองตายเด็ดขาดโอเค โอเคตามบาย
ทำไมเพื่อนๆตัวใหญ่จัง
หรือว่านายตัวเล็กเองล่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาหน้าจะแค่บอกความจริง
นี่ก็ความจริงเหมือนกันนายตัวใหญ่กว่าฉันแค่ สองจุดห้า เท่าเองดาวศุกร์นายก็ยังไม่ใช่ดาวเคราะห์ยักษ์อยู่ดีนี่นายฟังฉันอยู่ไหมเนี่ยอ้าวรู้แล้วรู้แล้ว
เห็นอะไรเหรอ
เห็นว่านายกำลังปิ๊งเทอา
ฮะนี่เพื่อนคือแล้วแล้วนายจะมาสนทำไม
อยากรู้เหรอคิดไง เธอไกลจากวงโคจรนายมาก
โธ่ อย่าไปฟังเขาดาวศุกร์นนายทำได้ ไงเทอา ไม่ไม่รู้ว่าตอนนั้นฟังไหมฉันฉันชื่อว่าดาวศุกร์ฉัน
ไม่อยากจะเชื่อหมอนั่นเลยอ่ะเขาทำให้ฉันดูไม่ดีในสายตาทุกดาวน่ะ
อ้าวโปรโตเอิร์ธเหรอนั่นสิเขาแย่มากฉันไม่ชอบหมอนั่นเลย
เหมือนกันเลยเขาต้องเรียนรู้สักบ้าง อยากรู้ไหมดาวศุกร์ฉันว่าฉันจะไปสอนเขาสักหน่อย
ใช่ <laughs> เอ่อ จะไม่ทำอะไรมากใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอพวก
ใช่ฉันมั่นใจมากว่าฉันเห็นดาวเคราะห์ลอยอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อย
นั่นน่าจะเป็นดาวเคราะห์นอกระบบนะ
ดาวเคราะห์อะไรนะ
มากันดาวอังคารเราน่าจะต้องไปดูกันนะ
<laughs> เอ่อถ้าถ้าฉันไม่ไปล่ะ
นี่
โอ้เทอาว่าไง
ขอโทษฉันซะโปรโต
<laughs> เรื่องอะไร
เรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่องที่นายทำให้ฉันเป็นตัวตลกในระบบสุริยะยังไงเล่า
โอ้เรื่องนั้นเหรอโอเคฟังนะถึงเธอจะไม่อยากฟังมันแต่เหมือนว่าเธอจะทำตัวเองขายหน้ามากกว่านะ
ฉันเหรอโอ้จะบอกว่านั่นเป็นความผิดฉันงั้นเหรอ
แง่สิไม่งั้นเธอจะเล่าเรื่องตัวเองไปเรื่อยๆฉันไม่อยากจะอยู่ฟังมันจนจบแบบนั้นแน่ๆเพราะงั้นพอทีได้ไหม
ไม่จนกว่านายจะขอโทษฉัน
แล้วถ้าไม่ล่ะ
งั้นเราก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกัน
ก็ไม่ได้ขอนี่
ได้
ตามใจ
ว้าว
ใช่เหมือนคู่รักหมาแก่และแมวเฒ่า
ใช่แต่เดี๋ยวนะฮะ
ไม่มีอะไรเอ่อยินดีที่รู้จักนะดาวศุกร์
ไง
ไงอะไร
นายจะไม่แนะนำตัวกับดาวเคราะห์หินดวงใหม่เหรอ
ฉันขอผ่านขอบใจ
โหไม่เอาหน้าดาวพฤหัส
ฉันไม่อยากออกจากวงโคจรตัวเองโอเคตั้งแต่ครั้งนั้น นายก็รู้เกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้แต่พวกเขาคุมตัวเองให้อยู่ในวงโคจรได้ขอร้องเถอะหยุดโทษตัวเองสักที
ลองบอกกับ X ดู
ใครคือ X
ดาวอังคารโอ้เออคือเออเออหมายถึง X-ray นะ นั่นแหละ
คือกำลังจะพูดว่าลองบอกกับ X-ray ดูเหรอ แปลกชะมัดอะ
ใช่เป็นงั้นแหละเราคือดาวพฤหัสเอ่อ
ไหนๆแล้วฉันอยากจะแนะนำพวกนายให้เพื่อนใหม่รู้จักเหมือนพวกเขาจะกลัวพวกนายกัน
พวกเราเหรอเราออกจะเป็นมิตรนะ
ก็น่าจะรู้นะตัวใหญ่กว่าพวกเขายี่สิบเท่า
ดาวอังคารคือเราคง
เราไปให้นายได้
เย้ โอเคเดี๋ยวนำทางให้
ดาวเสาร์
อย่าเสียมารยาทได้แล้วโอเค
ฉันเสียใจที่เขาไม่ขอโทษเธอนะ
<laughs> ไม่เอาหน้าดาวศุกร์นายเสียใจที่เขาไม่สำนึกเหรอ อย่าให้ค่ากับอะไรแบบนั้นเลย
เออกก็จริงใช่
ช่างมันเถอะฉันไม่ได้คิดเรื่องโปรโตแล้วแต่มีอย่างอื่นที่รบกวนฉันแทน
ไหนใครทำเธออึดอัดใช่ดาวพุธไหมโอ้คงต้องสั่งสอนมัน
ดาวศุกร์ช่วยฟังฉันแป๊บหนึ่งนะ
โทษที
ดวงอาทิตย์บอกว่าเขามีแผนใหญ่ไว้แล้วก็ไม่อธิบายต่อคิดว่ามันคืออะไรเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เอาตรงๆเขาพิลึกมากเลย
ใช่แต่เขาก็ยังเป็นดวงอาทิตย์แล้วคือฉันคิดงี้นะถ้าหากว่าเรา
ทั้งสองดาวไม่ไปด้วยเหรอ
ไปไหนเหรอ
ดาวเคราะห์แก๊สนะเพื่อนเราไปหาเขาแล้ว
อ้าวในที่สุดโอเคไปกัน
เอ่อพวกพวกเธอไปก่อนเลยคือว่าฉันมีบางเรื่องต้องคิดก่อน
อ้าวถ้าเธออยากให้ฉัน
ดาวศุกร์ไปก่อนเลยฝากทักทายแทนฉันด้วย
ได้เดี๋ยวบอกให้บาย
เฮอหน้าเราเป็นเด็กใหม่เราอยากจะรู้จักพวกนายนะ
ใช่ทำไมพวกนายถึงตัวใหญ่กันน่ะ
นายอยากจะตอบไหมพวก
ฉันเหรอโอ้วเออก็สั้นๆเลยดาวเคราะห์แก๊สแบบเราไกลจากดวงอาทิตย์ที่ที่น้ำแข็งเกาะกลุ่มง่ายแกนกลางของเราสร้างจากน้ำแข็งยักษ์ที่มีแรงมากพอจะดึงดูดไฮโดรเจนกับฮีเลียม
โห
นั่นมันโคตรเท่นายฉลาดจังดาวพฤหัส
แหม <laughs> ฉัน
ไงพวกคุยอะไรกันอยู่เหรอ
พี่ดาวเคราะห์แก๊สกำลังเล่าแฟกต์เจ๋งๆของระบบสุริยะอยู่
ว้าวฟังดูเท่มากเลยคือว่าฉันมีชื่อว่าดาวพุธนะยินดีที่ได้เจอจริงๆนะฉันแค่อยากมาคุย
ไงไงนายถึงแล้วเธอไม่มาเหรอ
เอ้านายหมายถึงเทอา
ใช่เธอหลบหน้าอยู่เหรอเธอได้บอกอะไรไหม
ใช่ ขอคิดแป๊บนะอย่างแรกก็นายทำให้เธอขายหน้า
เฮ้ยฉันไม่ได้จะ
และนายก็ไม่คิดจะขอโทษเธอและใช่นั่นคงเป็นเหตุผลที่เธอไม่มาด้วย
เออก็ได้
อะไรกก็ได้อะไร
ฉันว่าก็ถูกของนายฉันจะไปหาแล้วขอโทษเธอ
เดี๋ยวฉันไม่ได้บอกให้นายไปไปหาแล้ว
คือจะไม่ให้ฉันไปขอโทษนางเหรอ
ใช่มันหมายถึงไม่ฉันว่านายควรทำเออใช่แล้วไปขอโทษเธอ
โอเคลูกพี่
แล้วก็คือว่าไปแล้วระวัง
รู้หน้าพับผ่าสิ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร